นรกหน้าหนาว ยุโรปร่อแร่เลิกแบนรัสเซีย อ่อนล้าล้มเหลวทุกมาตรการประชาชนต่อต้านขับไล่รัฐบาลอ่วม สมรภูมิสงครามตัวแทนที่ยูเครนเป็นการชำแหละไส้ในของอเมริกายุโรปอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน อำนาจของวอชิงตันที่ค้ำโดยเปโตรดอลลาร์ถูกสั่นคลอนทำให้อเมริกาต้องจัดการกำจัดคู่แข่งอย่างรัสเซียและจีนที่เติบใหญ่แข็งแกร่งมีแนวโน้มจะแซงหน้ามหาอำนาจเก่าแองโกลแซกซอนจนฉุดลากยุโรปเข้ามาพัวพันอย่างถึงที่สุดและได้กระตุ้นทำให้ความขัดแย้งขยายวงกว้างขวางครอบคลุมทั่วทั้งโลกทุกวันนี้สหรัฐและกว่า สามสิบ ประเทศพันธมิตรรบกับรัสเซียโดยใช้สนามยูเครนเป็นตัวแทนความพินาศย่อยยับจึงเกิดขึ้นกับยูเครนอย่างมหาศาลทุกด้านรัสเซียก็เสียหายแต่ไม่ล่มสลายไปตามความคาดหมายของสหรัฐซ้ำยังแข็งแกร่งกว่าเดิมเปล่งศักยภาพในการนำที่ใจถึงพึ่งได้ปรากฏแก่นานาชาติอย่างไม่ต้องสงสัยเศรษฐกิจของยุโรปอังกฤษและสหรัฐกำลังเผชิญปัญหาวิกฤตซ้ำซ้อนรุนแรงค่าพลังงานแพงเงินเฟ้อพุ่งค่าครองชีพสูงประชาชนยากลำบากสาหัสมีแต่คนชั้นสูงเจ้าของกิจการขนาดยักษ์ยังพอกล้ำแกล้มดิ้นรนอยู่รอดบางก็มั่งคั่งเพิ่มจากความทุกข์ทนของประเทศคู่สงครามสภาพชีวิตในยุโรปอังกฤษเยอรมนีฝรั่งเศสอิตาลีและอื่นๆประชาชนต้องประหยัดอดมื้อกินมื้อเก็บเงินไว้ใช้จ่ายค่าก๊าซและไฟฟ้าซึ่งเพิ่มราคาหลายเท่าตัวทั้งขาดแคลนต้องปันส่วนคนยุโรปในหลายประเทศเริ่มเดินขบวนประท้วงสงครามขับไล่ผู้นำรัฐบาลเรียกร้องให้ออกจากองค์กรนาโต้เลิกส่งอาวุธช่วยเหลือยูเครนผู้นำตัวตลกยูเครนที่ได้รับบทหุ่นเชิดของสหรัฐยอมให้บ้านเมืองพินาศย่อยยับเพื่อสนองนีดของวอชิงตันวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หกห้า สำนักข่าวสปุตนิกรายงานว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหภาพยุโรปกล่าวกับผู้สื่อข่าวในกรุงบรัสเซลส์ว่ากลุ่มอาจอนุมัติมาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่ต่อรัสเซียภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกแต่คงต้องเลื่อนไปก่อนเมื่อถามถึงสาเหตุของความล่าช้าแหล่งข่าวกล่าวว่ามีความอ่อนล้าในการคว่ำบาตรระหว่างประเทศสมาชิกและยังคงเหลือเครื่องมือการคว่ำบาตรไม่มากนักต่อรัสเซียเนื่องจากส่วนใหญ่ก็ถูกใช้ไปหมดแล้วและก็ไม่ค่อยเป็นผลตามที่คาดประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปจะหารือเกี่ยวกับมาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่เพื่อกำหนดรูปแบบและให้โครงสร้างขั้นสุดท้ายแต่ว่าในที่สุดพวกเขาจะให้ไฟเขียวไม่ทางใดก็ทางหนึ่งจนถึงขณะนี้สหภาพยุโรปก็กำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการห้ามนำเข้าเพชรและโลหะบางประเภทจากรัสเซียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการคว่ำบาตรชุดที่ เก้า เพื่อให้ส่งผลกระทบต่อเบลารุสด้วยประเด็นที่อยู่ระหว่างการพิจารณายังรวมถึงการเพิ่มคว่ำบาตรบุคคลและหน่วยงานเพิ่มเติมและมาตรการเพื่อปิดช่องโหว่ที่พบในแพ็กเกจก่อนหน้านี้ซึ่งยังไม่มีข้อสรุปแหล่งข่าวจาก อี ยู กล่าวว่าคณะกรรมาธิการกำลังทำงานเพื่อสร้างสมดุลระหว่างข้อกังวลของประเทศสมาชิกและในขณะเดียวกันก็รักษาความสามัคคีในกลุ่มไว้ให้ได้ สหภาพยุโรปให้คำมั่นว่าจะยุติการพึ่งพาแหล่งพลังงานของรัสเซียตามคำขอของวอชิงตัน ร่วมอนุมัติมาตรการคว่ำบาตรถึง แปด ชุดต่อมอสโกแล้ว แต่การคว่ำบาตรต่อรัสเซียได้ย้อนกลับมาทำลายเศรษฐกิจของยุโรปเอง รัสเซียกลับรอด เพราะถูกขับจากระบบการเงินการคลังที่ครอบงำโดยตะวันตก สามารถยืนหยัดได้ด้วยค่าเงินรูเบิลที่แข็งแกร่ง รายได้นำเข้าสูงกว่าก่อนถูกคว่ำบาตรได้รับการยอมรับจากพันธมิตรตะวันออกอย่างกว้างขวางขยายวงไปทั่วทั้งตะวันออกกลางแอฟริกาและละตินอเมริกาและเอเชียอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ความวิบัติทางเศรษฐกิจที่ก่อกวนประเทศในสหภาพยุโรปเพิ่มมากขึ้นทำให้ผู้นำบางคนในทวีปยุโรปต้องถอนการสนับสนุนการคว่ำบาตรที่กดดันรัสเซีย ตามบันทึกภายในและรายงานที่อ้างโดยสื่อสหรัฐเจ้าหน้าที่อเมริกันที่ประจำอยู่ที่ยุโรประบุว่าเป็นการเตือนถึงความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างสหภาพยุโรปและสหรัฐเกี่ยวกับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องสำหรับยูเครนในขณะที่ผู้นำของทวีปต่างได้เห็นความเดือดดาลของประชาชนที่มีต่อค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นและมาตรฐานการครองชีพที่ตกต่ำสวนทางนโยบายต่างประเทศที่สูบเงินของประเทศไปอุ้มสงครามยูเครนไม่รู้จะจบสิ้นเมื่อไหร่กระแสการประท้วงที่เพิ่มขึ้นในเมืองใหญ่ของยุโรปเช่นที่เกิดขึ้นทั่วประเทศเยอรมนีในเดือนกันยายนและสาธารณรัฐเช็กในเดือนตุลาคมเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อและค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นกำลังเกิดขึ้นในเดือนนี้ที่อังกฤษและอิตาลีตลอดจนฝรั่งเศส เจ็ดล้านครัวเรือนในสหราชอาณาจักรอยู่บนขอบหน้าผาของความยากจน เกรตา บาโบลินีจากองค์กรการกุศล เอ อาร์ ซี ไอ ของอิตาลีกล่าวย้ำว่าเมื่อฤดูหนาวมาถึงหลายครอบครัวจะไม่สามารถจ่ายค่าพลังงานได้ บรรดาผู้เชี่ยวชาญต่างกล่าวเตือนวอชิงตันว่าแม้ว่าสิ่งต่างๆจะยังทรงตัวอยู่ในขณะนี้แต่ก็เป็นสถานการณ์ที่สั่นคลอนและอันตรายต่อฐานะการนำของสหรัฐมีการเสริมว่าสหรัฐในฐานะผู้ผลิตน้ำมันดิบรายใหญ่อยู่ในสถานะที่ดีกว่ามากในการเฝ้าสังเกตการรณรงค์คว่ำบาตรแตกต่างจากยุโรปที่ต้องพึ่งพาพลังงานและได้รับผลกระทบหนักหน่วงสาหัสดังนั้นฝ่ายบริหารของไบเดนควรจะตระหนักเร็วกว่านี้ว่าวิกฤตพลังงานที่เกาะกลุ่มทวีปยุโรปจะเริ่มบั่นทอนความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพันธมิตรบีบให้เมืองหลวงของสหภาพยุโรปเปลี่ยนความสนใจจากการสนับสนุนกองทัพยูเครนเป็นการจัดการกับวิกฤตพลังงานและตอบรับความเรียกร้องของประชาชนที่โกรธเกรี้ยวเพิ่มขึ้นทุกวันและนั่นคือหายนะของสหรัฐด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นชาวยุโรปมากกว่าหนึ่งในสี่ยอมรับว่าพวกเขาอยู่ในสถานะทางการเงินที่ล่อแหลมและอีกครึ่งหนึ่งกลัวว่าพวกเขาจะเป็นเช่นนั้นในไม่ช้าจากการสำรวจของ อีซอฟ การสำรวจใน หก ประเทศเผยว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสำรวจอยู่ในความคับแค้นทางการเงินอย่างสูงซึ่งค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันเพียงครั้งเดียวก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ตกต่ำลงได้ด้วยความไม่แน่นอนหลายอย่างที่รออยู่ข้างหน้า สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ ยุโรปมีฤดูหนาวที่ยากลำบากสาหัสรออยู่ข้างหน้า และวันนี้ยังไม่มีหนทางแก้ไขปัญหาที่ถาโถม
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด สองร้อยหกสิบ กรัม ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ ห้า กล่องแถม หนึ่ง กล่องทันทีในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม รีบโทรมาเลยนะคะ